ไม่เดี๋ยวจะถือเอง
อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นคันนี้คันนี้คันนี้มาด้วยอาการไฟไม่ชาร์จอ่ะเราเช็คเบื้องต้นไปแล้วเช็คเบื้องต้นตอนที่เจ้าของเขาอยู่ไปแล้วว่า อ่า ไฟ วัดไฟไฟออกอ่าแต่แผ่นชาร์จไม่กลับเข้าแบตอ่าเราก็ลองล้างทำความสะอาดไปแล้วเบื้องต้นอ่าเราลองเช็คเบื้องต้นไปแล้วเอาแผ่น test เรามา test ปรากฏว่าไฟรถชาร์จอ่าแต่พอเราเอาไฟเอาแผ่นชาร์จเขาใส่กลับเข้าไป อ่าปรากฏว่าไฟไม่ชาร์จอ่าเราก็เลยบอกเขาว่าก็เลยฟันธงว่าแผ่นชาร์จอาจจะมีปัญหาอ่าแต่คราวนี้เดี๋ยวคืนนี้อันนี้เขาจอดรถไปแล้วอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเช็คของแต่แต่เดี๋ยวคืนนี้ระหว่างรอเช็คของเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เราจะต้องเราก็จะต้องทำการไล่ชุดสายไฟไล่ดูความเรียบร้อยของสายไฟสายไฟชุดสายไฟไม่ได้มีอะไรหรอกแต่เราจะไล่ดูว่าปลั๊กดูอะไรไล่ล้างอ่าเพราะตอนนี้เราเช็คเบื้องต้นให้เขาอ่าเจ้าของก็เห็นแล้วเจ้าของก็เห็นแล้วอ่าเราเช็คให้เจ้าของเขาดูไปแล้วอ่าเจ้าของเขาโอเคแล้วแต่เดี๋ยวเรา คืนนี้เราก็จะทำการ ไล่ล้างทำความสะอาดปลั๊กเบื้องต้นให้ใหม่หมดอ่าแล้วพรุ่งนี้ถึงจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เผื่อบางทีแม่งปลั๊กอาจจะโสโครกจริงๆก็ได้แต่เราล้างไปแล้วนะมันก็ไม่หายอ่าแต่เดี๋ยวเราจะล้างกันใหม่อ่าเพราะว่าตอนที่เจ้าของมาคือเราล้างแค่ ลวกๆอ่าเพื่อดูว่าไฟมันไม่ชาร์จจากจุดไหน อ่าพอแบตเตอรี่เขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วก็ แบตหมดอีกอ่าก็เลยเลยมาหาเราแต่เดี๋ยวเราไปลุยคันนี้กันคืนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาล้างไล่อะไรชุดกันใหม่ ไป อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นคันนี้หลังจากเมื่อวาน เรา เช็คให้ลูกค้าดูแล้วอ่ะว่าแผ่นชาร์จมันเสียวันนี้เราก็เลยอ่ามาทำการเช็คละเอียดกันอีกหนึ่งทีอ่าเมื่อคืนเราก็ล้างปลั๊กล้างอะไรไปหมดเรียบร้อยแล้วอ่าวันนี้ก็จะมาเช็คอ่ามิเตอร์ตัวนี้ มิเตอร์ตัวนี้อ่าของแบตเตอรี่ มิเตอร์ตัวนี้ของมัดไฟอ่ามัดไฟเราก็จะเสียบนี่แล้วก็จิ้มอยู่นี่ อ่า อ่าเราจะเสียบเช็คที่ปลั๊กมัดไฟอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไฟมันจะชาร์จไม่ชาร์จอันนี้แผ่นเดิมเขาอยู่นะอันนี้แผ่นแผ่นใหม่ที่เราจะเอามาไว้ test แผ่นใหม่ อ่า เปิดสวิตช์ on ปึ๊บแบตเตอรี่มีสิบสองกว่า อ่ะ ตอนนี้มัดไฟเดินเบาอยู่ที่ที่สิบสองโวลต์ เอ ซี อ่ะ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่มี สิบสองโวลต์ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเราเพิ่มคันเร่ง อ่ะจะเห็นได้ว่ามัดไฟไฟออกปกติอ่าเบิ้ลไปก็เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยกว่าโวลต์แต่แบตเตอรี่ไม่กระดิกเลยไม่กระดิกเลยเดี๋ยวคราวนี้ เราจะเปลี่ยน แผ่น test เรา มีแผ่น test แผ่น test แผ่น test อ่ะอันนี้เราใส่แผ่น test แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกัน สตาร์ท อ่าตอนนี้ไฟชาร์จไปแล้วนะ อ่ะเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ เบิกแผ่นใหม่เบิกแผ่นใหม่แผ่นชาร์จใหม่อย่างเดียวจบข่าวแน่นอนไปไปรุ่นจัดการเบิกแผ่นใหม่ได้เลย อ่ะนี่นี่นี่แผ่นใหม่แผ่นใหม่ แผ่นใหม่เบิกให้ lineman วิ่งมาเรียบร้อยเนี่ย Voltage regulator single part อ่าใช้ได้ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ้สองพันสิบสี่ขึ้นมา Made in อ่า country of origin ยู เอส เอ อ่า นะ วะ
เขียนเป็นลายเซ็นเอง
เดือนที่ยี่สิบวันที่สิบสอง
วันที่ยี่สิบเดือนที่สิบสอง
อ๋อ
มันวันเดียวกันอยู่แล้วไม่เขียนชื่อเราลงไป
อ่าคราวนี้เราไม่ต้องวัดแล้ววัดไปวัดไปไฟมันออกแล้วเดี๋ยวเราไปดูแผ่นชาร์จเลยอ่าอันนี้อันนี้อันนี้แผ่นใหม่ที่เบิกนะครับแล้วก็ อันนี้แผ่นเดิมของเขาที่เสียอ่านี่ของใหม่ แป๊บนึง อ่ะมาลุ้นกันเดี๋ยวเราวอร์มเครื่องไปด้วยในตัว เราบอกไปฮาเล่ไม่ไม่ยากไม่ยาก อ่ะโอเคเรียบร้อยหวานเจี๊ยบอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะประกอบแล้วเดี๋ยวเราจะไปวอร์มเครื่องกันอีกทีหนึ่งวอร์มให้แผ่นชาร์จมันร้อนแล้วกลับมาเช็คละเอียดเช็คละเอียดกันอีกทีหนึ่งไปประกอบร่างได้เอาน็อตใหม่มาไป อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีนะครับวัยรุ่นฮาร์เลย์ทั้งหลายก็ คันนี้คันนี้มาเมื่อวานมาเมื่อคืนมาเมื่อคืนมาด้วยอาการไฟไม่ชาร์จก็เลยจอดตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วว่าแผ่นชาร์จตรวจเช็คไปเบื้องต้นตอนเจ้าของอยู่ตรวจให้ดูแล้วว่าแผ่นชาร์จเสียเจ้าของเลยจอดให้เราเบิกแผ่นชาร์จเปลี่ยนอ่าเราก็เบิกแผ่นชาร์จใหม่เช็ค test อะไรให้หมดเรียบร้อยอ่าตอนนี้ตอนนี้เสร็จจบงานเรียบร้อยระบบไฟกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมอ่าเดี๋ยวเรามาดู นะ อันนี้งานอันนี้งานระบบไฟอย่างเดียวอ่าเรา warm เครื่องเราอะไรไปหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่สิบสาม จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์อ่าเปิดสวิตช์ on ปั๊บมันก็จะตกลงมาเหลือ สิบสองจุดเจ็ด กินไปจุด จุดสามโวลต์อ่ากดสตาร์ท อ่า เร่งมาเร่ง อ่าเดินเบา สิบสามกว่าสิบสามไปรถเร่งมาเร่ง อ่าก็ งานคันนี้ไม่มีอะไรมากหวานหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่าหวานเจี๊ยบคันนี้ก็เปลี่ยนแค่พักอ่าชุดแผ่นชาร์จก็ให้ ไลน์แมนวิ่งด่วนมาให้อ่าแล้วก็เปลี่ยนน็อตเลสให้สองตัวเปลี่ยนน็อตเลสให้สองตัวน็อตเดิมมันสนิมกินเราเปลี่ยนน็อตเลสให้สองตัวก็เสร็จจบงานเรียบร้อยระบบไฟไฟไม่ชาร์จอ่าระบบไฟฮาร์เลย์ไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากยากเช็คดีๆเช็คเจออ่าเช็คดีๆก็เจอก็เสร็จจบงานมารับกลับบ้านได้เลยครับ